กีตาร์เตอร์อยู่ไหนครับเตอร์ ฮะ กีตาร์เตอร์อยู่ไหน เมื่อกี้เตอร์วางไว้ตรงไหนอะ อ่าเจอแล้วมาไหนเตอร์เล่นให้ดูเลยเร็วหนึ่งเพลง โอ้โห Give me five give me five
จบ
อ้าวไปจบที่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ โอ้โหมา give me five ก่อนครับ give me five give me five เร็ว เตอร์ give me five ก่อน โอ้โหเยี่ยมมาก มามาดูดูดูโอ้โหโอ้โหน่าจริงจังเออ give me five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  โอ้โห โอ้โห ต้องอย่างงั้นเอาพอแล้วพอแล้วเอาอีกเหรอ โอ้โห สุดๆเลย